ม้าอรนภาให้อั่งเปาน้องเกลพร้อมกับหอมฟอดใหญ่ขึ้นแท่นหลานรัก ทำเอาแฟนๆอมยิ้มไปตามๆกันค่ะเมื่อม้าอรนภาได้โพสต์คลิปโมเมนต์สุดน่ารักกับน้องแอบิเกลหลานสาวตัวน้อยสุดน่ารักผ่านทางช่องทาง TikTok ส่วนตัวในคลิปดังกล่าวม้าอรนภาได้มอบอั่งเปาให้กับหลานรักพร้อมกับหอมแก้มฟอดใหญ่แสดงถึงความคิดถึงพร้อมกันนี้ยังเขียนแคปชั่นบอกเล่าความประทับใจว่าเจอแอบิเกลหลานยายจำยายได้เอ่ยชื่อยายม้าน่ารักที่สุดรู้เรื่องไปหมดทุกอย่างได้ฟัดให้หายคิดถึงงานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักของทั้งยายและหลานกันอย่างล้นหลามหลายคนยังพูดถึงความฉลาดและน่าเอ็นดูของน้องแอบิเกลที่แสดงความคุ้นเคยกับยายม้าได้เป็นอย่างดีเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจและสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆทุกคน
นะคะขอบคุณก่อนนะ อุ้ยน่ารักมาก หนูจะได้เป็นเด็กดีนะวันตรุษจีนนะ นะคะอุ้ยเปิดดูเลยหยิบเลยสิหยิบสิ โอ้ยดูชีดูชี โอ้โหนี่โชว์ให้แม่ดูสิ หอมยายหน่อยหอมยายหน่อยเออไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่หอม หอมพี่หอมแล้วจ้า เด็กดีนะบ๊ายบาย โอ้โหน่ารักที่สุดเลย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ